ในคืนหนึ่งที่มืดมิด วนิดาเด็กสาววัย สิบแปด ปี เดินทางกลับบ้านหลังเลิกงาน เมื่อเธอขึ้นรถสองแถวรอบสุดท้าย ของคืนหนึ่งตามปกติ เธอเริ่มสังเกตเห็นว่าสภาพบรรยากาศในรถดูแปลกประหลาด ผู้โดยสารแต่ละคนดูหน้าซีดและนิ่งเงียบไม่มีใครพูดคุยกัน แม้เสียงเครื่องยนต์ที่ดังอยู่จะส่งเสียงก้องกังวาน แต่ความเงียบทำให้หัวใจของเธอเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อรถมุ่งหน้าไปสู่สถานที่ที่ไม่คุ้นเคยหวานเริ่มสงสัยว่า ผู้โดยสารที่นั่งอยู่ข้างๆเธอคือใคร และเขาหรือเธอทำไมถึงไม่มีปฏิกิริยาใดๆเลย ความกลัวที่เธออัดแน่นอยู่ในอกก็กรีดร้องว่า ความจริงอันแสนสยองขวัญกำลังจะเผยตัวออกมา จะเกิดอะไรขึ้นต่อไป บนรถที่มีเรื่องราวของผู้คนที่กำลังเดินทางสู่บ้านเก่า
ศาลเจ้าเก่าริมทางบ้านร้างที่ยังหลอกหลอนเสียงกระซิบยามราตรีที่มีใครบางคนร้องเรียกแม้ว่าใจจะหวั่นไหวเราไขความจริงไม่เลี่ยงหนีเพื่อให้ท่านได้รู้ดีว่าโลกนี้ยังพิศวง
เรื่องเล่าสยองขวัญ คือเหตุการณ์สมมุติที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริง หรือประสบการณ์จริง อาจมีการแต่งเสริมเพิ่มเติม เหตุการณ์ต่างๆ เพื่ออรรถรสความบันเทิง ชื่อตัวละคร เหตุการณ์ ภาพถ่าย สถานที่ได้ถูกสมมุติขึ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังครับ
ในคืนที่มืดมิด ราวกับว่าท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยผืนผ้าสีดำสนิท โดยมีแสงดาวประกายที่ส่องแสงจากระยะไกล ไปที่หมู่บ้านเล็กๆ ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่เงียบสงบ ต้นไม้สูงใหญ่นั้นทอดยาวไปตามถนนสายเล็กที่เต็มไปด้วยลานทราย การเดินผ่านเกิดเสียงกรุบๆใต้ฝ่าเท้า คู่กับเสียงลมที่พัดผ่านใบไม้ทำให้รู้สึกถึงบรรยากาศที่แฝงไว้ด้วยความเงียบเหงา บ้านเรือนในหมู่บ้านสร้างด้วยไม้เก่าแก่ มีหม้อดินก่ออยู่ที่ริมระเบียง บ้านบางหลังปิดไฟจนมืดสนิท ขณะที่บ้านอื่นๆมีแสงสลัวลอดออกมาจากหน้าต่าง ผู้คนในหมู่บ้านต่างรอคอยการกลับมาของคนที่รัก ในคืนที่นิ่งสงบนี้มีเพียงเสียงนกที่ห่างไกล และเสียงของแมลงที่ร้องดังกังวานสถานที่นี้ดูเหมือนจะอยู่ห่างไกลจากความวุ่นวายต่างจากในเมือง วนิดาหรือหวาน เป็นเด็กสาววัย สิบแปด ปีที่มีชีวิตเรียบง่าย ไม่ได้มีความฝันอันยิ่งใหญ่หรือหวังสูงมากนัก เธอเติบโตในหมู่บ้านนี้ตั้งแต่เด็ก อยู่กับพ่อแม่ที่ทำการเกษตร โดยพ่อแม่มุ่งมั่นทำงานอย่างหนักเพื่อให้ได้มาซึ่งอาหารประทังชีวิต ด้วยความเป็นเด็กสาวที่อ่อนหวาน เธอชอบช่วยเหลือพ่อแม่ทำงานที่บ้าน ซึ่งต้องทำงานตั้งแต่เช้าจรดค่ำ แต่ภายในใจของหวานกลับมีความฝัน ที่อยากจะออกไปสำรวจโลกกว้าง มากกว่าความจำเจในหมู่บ้านเล็กๆนี้ อย่างไรก็ตาม ความกลัวและกังวลเกี่ยวกับอนาคต ทำให้เธอมีความลังเลในใจ หวานมีเพื่อนคือกลุ่มสาวๆ ที่ทำงานในตลาดท้องถิ่น ทำให้เธอมีโอกาสได้พบปะผู้คนมากมาย และได้เรียนรู้ชีวิตของคนอื่นอยู่บ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวสยองขวัญที่เล่าให้กันฟัง แต่วันนี้กลับเป็นวันสุดท้ายที่เธอทำงาน ก่อนที่จะกลับบ้าน เธอเลือกที่จะข้ามไปด้วยรถสองแถว เพื่อหวังว่าจะมีโอกาสได้ไปตามหาความฝันในอนาคต การที่หวานต้องเดินทางกลับบ้านในคืนที่มืดมิดนี้ ทำให้เธอรู้สึกว่าตนเองคล้ายกับอยู่ระหว่างโลกของคนเป็น และสิ่งที่มองไม่เห็น ความมืดที่ดูลึกลับเริ่มล้อมรอบตัวเธอ ความรู้สึกหวั่นๆกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ในการเดินทางคืนนี้ที่เธอจะไม่มีวันลืม
เมื่อหวานก้าวขาขึ้นไปบนรถสองแถวมินิบัส เสียงบีบแตรจากคนขับก็ดังขึ้น ราวกับเสียงเตือนว่าเธอกำลังเข้าสู่โลกที่แตกต่างจากที่เธอรู้จัก ภายในรถมีผู้โดยสารนั่งอยู่เต็มที่ แต่บรรยากาศกลับเงียบสงัด หน้าต่างกระจกในรถมีฝุ่นเกาะมาก และแสงไฟในรถที่เล็ดรอดมาก็สลัว จนแทบไม่เห็นหน้าใครเลย ผู้โดยสารแต่ละคนไม่ส่งเสียง เอาแต่นั่งเงียบๆ โดยที่ทุกคนมีสีหน้าที่ซีดเซียว เสมือนว่าชีวิตของพวกเขาถูกดึงออกไปจากร่างกาย ขณะที่รถเริ่มเคลื่อนตัว ขยับออกไปเรื่อยๆ เสียงล้อยางกรีดกับพื้น ทำให้หวานรู้สึกมีคำถามอยู่เต็มหัว ว่าเหตุใดทุกคนถึงนั่งอยู่อย่างนั้น ในขณะที่เธอรู้สึกเหมือนอยู่ในฝัน ท่ามกลางความไม่แน่นอน บางครั้งเธอนึกถึงเสียงของเครื่องยนต์ที่ควรต้องดังตลอด แต่ภายในรถกลับมีเพียงเสียงหายใจเบาๆ ของผู้โดยสารที่จมหายไปในบรรยากาศของความเงียบสงัด หวานรู้สึกไม่สบายใจอย่างมาก ความแปลกประหลาดของสถานการณ์นั้นอัดอั้นในใจเธอ ให้ความรู้สึกเหมือนการเดินอยู่ในโลกที่ไม่ใช่ของเธออีกต่อไป เธอเริ่มมีความคิดที่วิตกกังวล ว่าผู้ที่นั่งอยู่รอบตัวพวกเขาคือใคร และเหตุใดพวกเขาจึงไม่มีอารมณ์ใดๆเลย ไม่เหมือนกับผู้ที่เดินผ่านกันในตลาด ที่เต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา เงียบจัง หวานนึกในใจ แต่เสียงที่เริ่มจะเอ่ยจากลำคอของเธอ ก็กลับกลายเป็นอึดอัด อยากจะสลัดความกลัวออกจากใจ ในหัวของเธอมีแต่ความคิดมากมาย ได้แก่คำถามว่าเธอจะเป็นคนที่สดใสที่สุดในรถนี้ได้อย่างไร ในเมื่อที่นี่มีแต่ความมืดมน และเหมือนคนรอคำตอบจากชะตาชีวิต ความรู้สึกของหวานเต็มไปด้วยความสับสน ระหว่างการตั้งคำถามเกี่ยวกับความเป็นจริง และอารมณ์ของความกลัว เมื่อเธอมองไปยังผู้โดยสารที่นั่งข้างๆ เธอสัมผัสได้ถึงความเศร้าที่แฝงอยู่อย่างลึกซึ้งในบรรยากาศ ราวกับว่าพวกเขาทุกคนมีความลับบางอย่าง ที่ไม่สามารถเปิดเผยออกมาได้ มันเกิดความอึดอัดในใจให้เกิดการขัดแย้งขึ้นเรื่อยๆ ระหว่างการทำใจให้สงบกับความวุ่นวายที่เสียงกระซิบในใจหวาน เธอเริ่มรู้ว่าบางทีความกังวลนี้ อาจไม่ใช่แค่ความกลัวในค่ำคืนที่เงียบเหงา แต่ยังเกี่ยวข้องกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในเส้นทางกลับบ้านของเธอ บนรถสองแถวมินิบัสที่กำลังเคลื่อนตัว ไปยังสถานที่ที่ไม่รู้จัก ที่ซึ่งการเดินทางครั้งนี้ อาจจะไม่เป็นไปตามที่เธอคิด ขณะที่รถสองแถวยังคงเคลื่อนที่อย่างเงียบสงบ สภาพภายในรถกลับเต็มไปด้วยความรู้สึกประหลาดและตึงเครียด หวานนั่งอยู่ตรงมุม ที่มองเห็นผู้โดยสารทั้งหมดผ่านกระจกในตัวรถ ซึ่งตอนนี้รู้สึกเหมือนเป็นบรรยากาศที่โดดเดี่ยวสุดขีด ผู้โดยสารแต่ละคนยังคงนั่งอยู่ในที่ของตัวเอง แม้ว่าในบางครั้งเธอจะเห็นการเคลื่อนไหวเล็กน้อย หรือเสียงกระซิบจากคนที่นั่งใกล้ๆ แต่ก็ไม่สามารถฟังอะไรรู้เรื่องอะไรเลย หวานเริ่มหันไปมองไปยังหน้าต่างด้านข้าง เธอสังเกตเห็นภาพของถนนที่ยาวเหยียด ท่ามกลางคืนที่มืดมิด มืดสลัวอย่างไม่มีที่สิ้นสุด แต่เมื่อเธอมองกลับมาที่ผู้โดยสาร ในใจก็เกิดความรู้สึกไม่สบายใจอย่างแรง ผู้หญิงคนหนึ่งในชุดดำที่นั่งอยู่ข้างเธอ มีผมยาวยุ่งเหยิงปิดใบหน้า แต่เธอสามารถเห็นดวงตา ที่ดูเหมือนสังเกตหวานอยู่ตลอดเวลา ดวงตาที่ดูอ่อนโยน แต่แฝงไว้ด้วยความเศร้าโศก นั่นทำให้หวานรู้สึกว่าหญิงสาวคนนี้ มีเรื่องราวที่ลึกซึ้งในชีวิต ที่เธอไม่สามารถเข้าใจได้ หวานรู้สึกวิตกกังวลกับความรู้สึกที่แปลกประหลาด เริ่มรู้สึกถึงความกดดันของบรรยากาศ ที่มีน้ำหนักราวกับอะไรบางอย่างกำลังคุกคามเธอ หลายครั้งที่ในหัวของเธอเต็มไปด้วยคำถาม พวกเขาคือใคร ทำไมจึงมาที่นี่ ความสงสัยนี้ทำให้เกิดความปั่นป่วน ที่บริเวณท้องเธอเพิ่มมากขึ้นทวีคูณ หวานพยายามตั้งจิตใจให้สงบ พยายามหาเหตุผลว่าเธออยู่ในสถานการณ์นี้ได้อย่างไร แต่ยิ่งคิด ก็ยิ่งเกิดความรู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในความลึกลับ เธอกุมมือนั่งจับกันไว้แน่น เพื่อระงับความสั่นสะเทือนของอารมณ์ ไม่มีเหตุผลหรือคำอธิบายใด ที่จะทำให้เธอเข้าใจว่าสถานการณ์นี้ มันไม่ใช่ภาพหลอน หรือว่าเธอถูกดึงเข้าไปในเขาวงกตที่ไม่มีทางออก เมื่อเสียงกระซิบจากผู้ชายวัยกลางคน ที่นั่งตรงข้ามหลุดออกมา เราจะไปจากที่นี่กันเถอะทำให้หวานต้องหันมองไป แต่เขากระซิบโดยไม่มีใครส่งเสียงตอบกลับ หรือแม้แต่บ่งบอกถึงความร่วมมือใดๆ นั่นทำให้หวานรู้สึกขนหัวลุก เมื่อความรู้สึกและความสับสนเกิดขึ้นในใจทำให้เธอตัดสินใจที่จะไม่พูดอะไรออกไป ตอนนี้ หวานรู้แล้วว่าเธอกำลังอยู่ในสถานที่ ที่เธอไม่ควรจะอยู่ และความจริงเริ่มปรากฏออกมาในใจเธอ เธอเริ่มระแคะระคาย ว่ามีอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกต้อง เกิดคำถามขึ้นในใจว่า เราจะไปที่ไหนกัน ทำไมถนนเส้นทางนี้ไม่คุ้นเคย เธอหันไปมองทางออก หัวใจเต้นเร็วขึ้น ขณะที่คำถามในใจ ยังคงวงเวียนและรอการไขว่คว้าคำตอบ
รถสองแถวเคลื่อนที่อย่างช้าๆ ผ่านความมืดมิดของค่ำคืน เมื่อผ่านแต่ละจุด หวานรู้สึกได้ถึงความแปลกประหลาด ที่กำลังแผ่กระจายอยู่รอบตัว ในขณะที่ผู้โดยสารรายรอบ ยังคงนั่งอยู่ในท่าทางเงียบงัน โดยไม่มีการเคลื่อนไหว หวานเริ่มสัมผัสได้ ว่ามีความสั่นสะเทือนบางอย่างในอากาศ ราวกับว่าโลกภายนอกกำลังหายไปและเหลือเพียงแต่ภายในรถ ที่เธอรู้สึกว่าใกล้จะเชื่อมโยง กับความลึกลับที่ไม่สามารถอธิบายได้ แล้วรถก็จอดสนิท อยู่ที่ศาลาที่มืดมิด หวานเพ่งมองไปที่หน้าต่าง แต่กลับไม่สามารถเห็นอะไรได้เลย นอกจากแสงจันทร์ที่สลัวอยู่ไกล ลมหายใจกระชั้นของเธอ กลายเป็นเสียงที่ดังที่สุดในบรรยากาศ เมื่อเธอหมุนตัวไปมองรอบๆความคิดในใจของเธอเริ่มแน่วแน่ว่า มีอะไรบางอย่างผิดปกติแน่นอน ขณะนี้ หวานรู้สึกถึงความอึดอัดขุ่นเคืองในจิตใจ เธอกำลังคิดถึงตัวตนของแต่ละคนในรถ ขณะที่ใบหน้าของผู้โดยสารเริ่มชัดเจน เธอสังเกตเห็นว่าหลายคนเป็นผู้สูงอายุ มีผู้หญิงรายหนึ่งนั่งอยู่ที่มุมซ้ายสุด สวมชุดที่ดูเก่าๆ หน้าตาดูเศร้าสร้อย ดวงตาของเธอมีความกลัวและความอ้างว้าง ที่ทำให้หวานรู้สึกแปลกใจและสงสารในเวลาเดียวกัน เมื่อความคิดเริ่มดึงคำถามที่มากมาย ทำไมทุกคนถึงนั่งนิ่งกันอยู่แบบนี้ หวานเริ่มตระหนัก ว่าใบหน้าของผู้โดยสารทุกคน ดูเหมือนกำลังพ่ายแพ้ต่อโชคชะตา ราวกับว่าแต่ละคนต้องการมาที่นี่ แต่ก็ไม่สามารถออกไปจากที่นี้ได้ ความรู้สึกเหมือนเวลาที่หยุดนิ่ง จนเธอรู้สึกว่าเธอถูกดึงเข้าสู่อดีต ซึ่งเต็มไปด้วยความหมายที่หลบลึกอยู่ในใจ ทุกอย่างเริ่มเชื่อมโยงเข้าหากัน และคืนนี้อาจจะเป็นคืนที่เธอจะรู้จัก กับความจริงที่ไม่เคยรู้มาก่อน เราอยู่ที่ไหน คำถามนี้หลุดออกมาในใจเธอ ขณะที่เธอสำรวจสถานที่ ผู้หญิงในชุดดำเริ่มหันมาสบตากับเธออีกครั้ง หวานรู้สึกได้ถึงพลังแห่งการหยั่งรู้ ราวกับว่าผู้หญิงนั้นกำลังส่งสารบางอย่าง ที่เธอไม่สามารถสัมผัสได้ แต่เพียงแค่สบตากัน ก็พอที่จะทำให้เธอตระหนักถึงโลกที่ลึกลับ ระหว่างที่ทุกอย่างดูเหมือนจะแปลกประหลาด แต่ภายในใจของหวาน เต็มไปด้วยความรู้สึกอันน่าสะพรึงกลัว เมื่อความจริงของสถานการณ์ เริ่มเผยออกมาในใจของเธอ ว่าที่นี่อาจไม่ใช่เพียงการเดินทางกลับบ้าน หากแต่เป็นการเดินทาง ที่มีเหตุการณ์ซึ่งอาจกำหนดชะตาชีวิตของเธอเอง ทั้งยังท้าทายให้เธอเผชิญหน้ากับความลึกลับ โดยที่เธอไม่มีทางเลือก ในที่สุด เธอเริ่มเข้าใจว่าผู้โดยสารคนอื่นๆ ที่อยู่ที่นี่ต่างมีเรื่องราว และความต้องการบางอย่าง ที่ยังไม่ได้พูดออกมา เพราะทุกคนล้วนยังคงกลัว ที่จะถูกทิ้งไว้ในความมืด ความสงสัยในใจของเธอเริ่มก่อตัว หวานตัวสั่นไม่แน่ใจในเหตุการณ์ ตกลงเกิดอะไรขึ้น หรือว่าทุกคนจะเป็น พักๆ แต่หวานไม่มีที่จะหนีไปไหน สองข้างคือป่าหญ้า เธอนั่งขดตัว รอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไป ราวกับว่าชีวิตของเธอถูกตรึงไว้ในค่ำคืนที่ไม่มีที่สิ้นสุด รถสองแถวเริ่มเคลื่อนที่อีกครั้ง การเคลื่อนไหวครั้งนี้ดูสงบเงียบ เหมือนมีบางสิ่งซ่อนเร้นอยู่ในความนิ่ง รถเคลื่อนตัวอย่างช้าๆ จนกระทั่งหยุดนิ่งที่ต้นไม้ใหญ่ข้างทาง อาการเงียบสงัดกลับมาอีกครั้ง ท้องฟ้ายังคงมืดมน แต่ต้นไม้ใหญ่ที่มีรากแก้วมั่นคงทำให้หวานรู้สึกถึงการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต เมื่อทุกคนเริ่มลงจากรถ หวานรู้สึกตกใจและงุนงง แต่สัมผัสได้ถึงบางสิ่ง ที่ไม่สามารถเห็นเป็นรูปธรรมได้ น้าคนข้างๆจับมือของหวานไว้แน่น ไม่ต้องกลัวนะลูก น้ำเสียงของเขาอ่อนโยน แต่กลับแฝงไว้ด้วยความเศร้าสร้อย จริงๆแล้วเราทุกคนตายกันหมดแล้ว มีเพียงเธอที่รอดชีวิต คำพูดนั้นทำให้หวานรู้สึกเย็นเยือก ราวกับว่าหัวใจของเธอดิ่งลงไปในเหวลึก เธอเผชิญหน้ากับความจริง ที่อาจเป็นความหายนะของทุกชีวิต ในรถที่เธอเดินทางมา ทุกคนในรถเริ่มเข้ามาใกล้หวานมากขึ้น พวกเขายิ้มให้เธอด้วยความอุ่นใจ ในขณะที่เริ่มฝากคำพูดสุดท้าย เพื่อส่งต่อไปยังญาติที่ยังมีชีวิตอยู่ พี่ผู้หญิงท้องแก่ในชุดผ้าไหมโบราณ กล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ ช่วยบอกแม่ของหนูว่า หนูรักแม่ที่สุดแม้ในโลกนี้จะไม่มีหนูแล้ว ดวงตาของเธอปริบน้ำ แต่ฉายอารมณ์อ่อนหวาน ที่เต็มไปด้วยความรักที่ไม่มีวันหมด พี่ผู้ชายผู้เป็นพ่อ พูดด้วยน้ำตา ฝากบอกเมียผมว่า ผมจะรักลูกของเราตลอดไป แม้ในความมืดนี้ผมจะอยู่เคียงข้างเขาเสมอ น้ำเสียงของเขาเปี่ยมด้วยความตั้งใจ และความใส่ใจที่ลึกซึ้ง ผู้โดยสารแต่ละคนผลัดกันส่งความรู้สึก และคำพูดในใจออกมา หวานกลายเป็นผู้ฟัง ที่รับรู้ความปรารถนาอันลึกซึ้ง ของพวกเขา การแบ่งปันนี้ทำให้หวานรู้สึกเห็นใจ และเสียใจในความสูญเสียที่เกิดขึ้น สุดท้าย เมื่อทุกคนฝากคำพูดเสร็จเรียบร้อย หวานรู้สึกถึงความกดดันในจิตใจ แต่กลับมีความหวัง ที่ซ่อนอยู่ในคำพูดของพวกเขา เราจะไม่ลืมเธอ ขอบคุณที่เป็นเสียงแห่งความหวัง นะคนข้างๆกล่าวด้วยน้ำเสียงเปี่ยมอารมณ์ เสียงอำลาค่อยๆจางหาย วิญญาณทุกคนเริ่มลอยออกไปในอากาศ พร้อมนำพาความรักและปรารถนาดี ออกจากโลกนี้ พวกเขาเดินเข้าหาแสงอบอุ่น ก่อนจะปลดปล่อยตัวเองสู่ความสงบ ทุกคนส่งยิ้มอำลาให้หวาน ขณะที่เธอยืนนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ หวานรับรู้ถึงการเริ่มต้นใหม่ในชีวิต เธอให้คำมั่นว่า จะบอกต่อคำพูดจากวิญญาณเหล่านั้น ให้ญาติของพวกเขารับรู้ พวกเขายังคงมีชีวิต ในความทรงจำและความรัก ของผู้คนที่พวกเขารัก ด้วยคำสัญญานั้น หวานเดินเข้าสู่เส้นทางใหม่ ในค่ำคืนที่ความลึกลับได้เปิดเผยความหมายของมันอย่างแท้จริง เมื่อหวานเห็นการปลดปล่อยของวิญญาณทุกคนที่อยู่บนรถ พวกเขาต่างยิ้มอย่างอบอุ่น ราวกับว่าเสียงกระซิบของความหวังและความรัก ยังคงดังก้องในบรรยากาศ เธอสัมผัสได้ถึงการมอบความปรารถนาดี และคำอำลาที่แฝงไว้ด้วยความสงบ ในความมืดมิดที่รายล้อม หลักฐานของวิญญาณต่างๆค่อยๆหายไปทีละนิด และสุดท้ายก็สลายไป หวานรู้สึกได้ถึงรังสีแห่งสันติ ที่ไหลออกมาจากความรู้สึกอันหนักแน่นในใจ ในช่วงขณะนั้น ทุกความเศร้าสร้อยที่เคยถาโถม เหมือนถูกปลดปล่อยไปพร้อมกับวิญญาณเหล่านั้น แต่ในขณะเดียวกัน เธอกลับรู้สึกถึงความอ่อนล้า และการสูญเสียแรงที่สะสมมาตลอดคืน ความพยายามที่จะช่วยเหลือทุกคนทำให้เธอรู้ว่าชีวิตไม่ได้มีเพียงจุดจบที่สมบูรณ์แบบ หากแต่ยังมีความหมายซ่อนเร้นอยู่ในทุกการกระทำ เมื่อทุกอย่างรอบข้างเริ่มมืดลง หวานรู้สึกถึงความมีชีวิตของตัวเอง ที่เริ่มจางหายไปทีละน้อย ราวกับเธอกำลังกลายเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เธอเพิ่งช่วยปลดปล่อย เธอพยายามตั้งจิตใจให้นิ่ง และปล่อยให้ความรู้สึกสุดท้ายนำพาเธอไปสู่สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในความเงียบงัน หวานสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นที่ไม่คาดคิด ราวกับว่าชีวิตของเธอกำลังเชื่อมโยงกับแสงสว่างที่ไกลออกไป แสงที่ค่อยๆปรากฏขึ้นในหัวใจของเธอ เป็นคำตอบของการเดินทางครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงแค่การสิ้นสุด แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่เธอจะไม่มีวันลืม แต่แล้วเสียงเสียดสีที่คุ้นเคย จากการหมุนของล้อรถ เริ่มดังขึ้นในหูของเธอ หวานสะดุ้งเฮือก สายตาหันไปมองข้างนอก ท้องฟ้าที่เคยมืดมิด เริ่มมีแสงสลัวพาดผ่าน เธอชะเง้อมองออกไป ก่อนที่จะพบว่า ตัวเองกลับมาอยู่ในร่างเดิม ที่นอนอยู่ข้างถนน รอบตัวเต็มไปด้วยความมืด และความน่ากลัวที่ล้อมรอบ เธอเริ่มหายใจลำบาก หัวใจเต้นแรงขึ้น ความเจ็บปวดแผ่กระจายไปทั่วร่าง หวานรู้สึกถึงความจริงที่กำลังเผชิญ เส้นทางที่หลีกหนีไม่พ้น ภาพเหตุการณ์เริ่มผุดขึ้นในหัว เธอจำได้ถึงช่วงเวลาที่รถพลิกคว่ำกลางค่ำคืนที่มืดมิด ต้นไม้ใหญ่ข้างถนน ที่เธอเคยเห็นในมิติที่ลึกลับ ตอนนี้ปรากฏขึ้นตรงหน้า มันยืนตระหง่านเป็นพยาน ถึงเหตุการณ์ที่เปลี่ยนชีวิตของเธอ น้ำตาของหวานไหลอาบแก้ม เธอรับรู้ได้ถึงความจริงอันโหดร้าย ที่บีบแน่นอยู่ในหัวใจ ภาพวิญญาณบนรถ คำพูดและความรักที่พวกเขาฝากไว้ ยังคงก้องอยู่ในความทรงจำ ตอนนี้หวานเริ่มเข้าใจว่า สิ่งที่เธอได้พบเจอ ไม่ใช่เพียงฝันร้าย แต่เป็นบทเรียนแห่งชีวิต เธอกุมหัวใจของตัวเองไว้แน่น ปล่อยให้น้ำตาพลิ้วไหล พร้อมความตั้งใจใหม่ แม้ความเจ็บปวดจะยังอยู่ แต่เธอตระหนักว่า เธอมีหน้าที่ต้องส่งต่อคำพูดและความรัก ที่เหล่าวิญญาณฝากไว้ ในความเจ็บปวดนี้ เธอพบแสงแห่งความหวัง ที่จะนำพาเธอกลับไปสู่ชีวิต ที่เธอจะไม่ลืม รถเกิดอุบัติเหตุนี่ฉันฝันหรือเรื่องจริง คำถามนี้หมุนวนอยู่ในจิตใจของหวาน เธอคือผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว ในเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนจบชีวิตลง ความรู้สึกซึมเศร้าแทรกซึมในจิตใจ ราวกับแรงดึงดูดจากวิญญาณ ที่เธอเพิ่งช่วยปลดปล่อยเมื่อครู่ มันทำให้เธอรู้สึกว่าเธอติดค้าง เหมือนกับทุกคนที่ถูกทิ้งให้รอคอย อยู่ในความเงียบสงัดนั้น ฉันสัญญา ฉันจะจัดการเรื่องที่ติดค้างของพวกคุณ เสียงของหวานแผ่วเบา แต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น ด้วยสัญญานี้ เธอรู้ว่าเรื่องราวของผู้จากไป จะไม่ถูกลืม ความทรงจำและคำพูดของพวกเขา จะกลายเป็นแรงผลักดัน ให้เธอใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ ไม่ใช่เพียงเพื่อเธอเอง แต่เพื่อทำสิ่งที่ดีและถูกต้อง แทนพวกเขา การเริ่มต้นใหม่กำลังรอเธออยู่ ในเส้นทางที่เต็มไปด้วยความหวัง ที่เธอต้องสร้างขึ้นจากซากเศษของความสูญเสีย หวานปัดฝุ่นจากมือของเธอ ลุกขึ้นยืนท่ามกลางความมืด และมุ่งหน้าไปยังแสงสว่าง ด้วยความตั้งใจใหม่ที่ไม่อาจสั่นคลอน ทุกก้าวที่เธอเดิน เต็มไปด้วยคำมั่นสัญญา ว่าเธอจะไม่ลืมสิ่งที่เกิดขึ้น และเธอจะทำให้แน่ใจว่า เสียงของพวกเขา จะก้องกังวานอยู่ในโลก แม้พวกเขาจะลาจากไปแล้ว หลังจากที่หวานเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล เธอค่อยๆฟื้นตัวจากประสบการณ์อันโหดร้าย ในช่วงเวลาที่เธอพักฟื้น หวานเริ่มใคร่ครวญถึงสิ่งที่เกิดขึ้น และสะสมกำลังใจ เพื่อก้าวเดินต่อไป เมื่อร่างกายของเธอกลับมาแข็งแรง จิตใจของหวานก็พร้อม ที่จะกลับไปดำเนินชีวิตตามปกติ แต่เธอรู้ดีว่ามีสิ่งหนึ่ง ที่เธอต้องทำให้สำเร็จ หวานตัดสินใจติดต่อญาติของผู้โดยสารทุกคน ที่เดินทางในรถสองแถวคันนั้น เธอมุ่งมั่นที่จะบอกกล่าวคำอำลาที่พวกเขาฝากไว้ เพื่อรักษาความทรงจำและความหมายของความรักและการจากลา วันแล้ววันเล่า หวานได้พูดคุยกับญาติของผู้โดยสารแต่ละคน เธอถ่ายทอดคำสัญญาและความรัก ที่พวกเขาอยากฝากไป ญาติของผู้โดยสารต่างรับรู้ถึงน้ำใจ และความเห็นใจของหวาน จนเกือบจะทำให้เสียงของผู้ที่ล่วงลับ กลับมามีชีวิตอีกครั้งในความทรงจำแม่รักลูกที่สุด ฉันจะไม่ทิ้งคุณ เราจะอยู่ด้วยกันเสมอ คำพูดเหล่านี้ ยังลึกลงไปในหัวใจของหวาน เธอไม่ได้ส่งต่อเพียงคำพูด แต่ยังส่งผ่านความรู้สึก ที่เต็มไปด้วยความหมาย เมื่อภารกิจของเธอสำเร็จ หวานรู้สึกเหมือนถูกปลดปล่อย จากการแบกรับความเศร้าหมอง ความสุขที่แท้จริง ได้เติมเต็มหัวใจของเธอ ทุกคนจะมีชีวิตอยู่ในความทรงจำของฉันเสมอ หวานตั้งใจอธิษฐาน ด้วยความเชื่อมั่นว่า เธอได้ทำในสิ่งที่ควรทำที่สุด และนำพาความรักและความหวัง ไปยังผู้ที่ยังอยู่ต่อไป
ขอบคุณที่รับฟัง เรื่องเล่าโลกพิศวงในวันนี้ ถ้าชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวลี้ลับที่รอคุณอยู่ และพบกันใหม่ในเรื่องหน้า ที่จะทำให้คุณขนลุกกว่าเดิม สวัสดีครับ